สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Minecraft กันเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในไหนเนี่ยก็อันนี้ผมได้ทำอุ๊ยเดี๋ยวพูดผิดทางตอนนี้ผมก็ได้ทำการ AFK ไว้นะครับโอ้ตอนนี้เป็น ตอนกลางคืนเลยครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่มีตัวใช่ไหมตอนนี้ผมเล่นมาทั้งหมด289วันแล้วนะครับผมก็ได้ทำการทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติของเราเป็นทั้งหมด3ชั้นนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน3ชั้น3ชั้นอันนี้คือชั้นที่1นะที่ผมทำให้ดูไปใน EP ที่แล้วนะครับก็ชั้นที่2ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมแค่ตรงนี้เราจะเป็นวางน้ำนะครับเดี๋ยวนะ ตรงไหนวะเดี๋ยวเราวางน้ำตรงไหนนะครับทุกคน ตรงข้างบนเนี่ยไหนข้างบนเนี่ยอู้น้ำทะลักโอเคได้อยู่นะครับผมประมาณนี้ก็ทำตามกันได้นะครับผมน่าจะได้นะผมว่าตอนนี้ผมยังไม่ดูเลยนะครับว่าผลผลิตมันได้ขนาดไหนนะแต่ผมคิดว่าอันที่ผมตั้งเป้าหมายไว้นะ สักครึ่งกล่องนะครับผมว่าครึ่งกล่องกำลังดี เกินคาดว่ะ อุ้ย เกินคาดว่ะ อุ้ยอันนี้เกินคาดของจริงอุ้ยโอ้เป็นห้องเต็มเลยทุกคนผมไม่ได้นอนเดี๋ยวขอไปนอนก่อนละกันนะครับผมโอ้บินแข่งกันไปล่ะโอเคเดี๋ยวมานอนแป๊บนึงครับทุกคนอุ้ยเกินคาดผม AFK ไว้ตั้งแต่เช้าครับทุกคน10 โมงตอนนี้ผมอัดคลิปกี่โมงวะเนี่ย 5:30 นะครับกี่ชั่วโมงทุกคนลองไปนับเอาเองนะครับคือนานมากนะนานจริงๆนะครับก็ผมลืมบอกไปเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมจะมาตกแต่งฟาร์มวันนี้นะครับผมว่า3ชั้นนี้มันก็น่าจะโอเคแล้วนะครับแต่ว่า หลังคาผมกะว่าอาจจะยังไม่ปิดนะครับเพราะว่าในอนาคตอาจจะมีอารมณ์แบบอยากทำเพิ่มไงอยากทำเพิ่มก็ทำไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็3ชั้นนี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับผมแต่ถ้าสูงกว่านี้มันก็น่าจะดูดีนะครับในโซนโดสูงๆนะแต่วันนี้ผมจะมาตกแต่งเท่าที่ตกแต่งได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมจะทำสัญลักษณ์อ้อยไว้ติดตรงฟาร์มด้วยนะครับผมนี่คือแบบมันทำยากเหมือนกันนะทุกคนดูดิคือแบบเฉดสีมันงงๆนะมันไม่เหมือนไข่เลยครับเฉดสีมันแปลกๆนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาอะไรออกมาดี shulker นี้ว่างเหรอเดี๋ยวขอ shulker นี้มาได้ไหมปึ๊บปึ๊บโอเค shulker นี้ว่างนะครับผมต้องเตรียมเป็นขนแกะนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมขนแกะมาก่อนเลยละกันอย่างแรกเราต้องเตรียมขนแกะแล้วก็สีนะขนแกะ อ๋อขนแกะเราอยู่นู่นเอาสีมานะครับอันนี้สีเขียว สีเขียว2อันปึ๊บแล้วก็กระดูก ชนิดนึงเราทำเป็นสีขาวนะครับผม ปึ๊บ21ปึ๊บโอเคแล้วก็มาผสมกันแบบนี้ ปึ๊บโอเค42น่าจะได้อยู่ มันก็ได้ไหมสีเขียวได้นะครับประมาณนี้เลยเนาะ เขียวเข้มเขียวอ่อนประมาณนี้แหละครับทุกคนประมาณนี้ไปเราไปลองทำกันเลยดีกว่า ปึ๊บเอาขนแกะเพิ่มขนแกะนี่ผมเก็บไว้ในนี้ เอามาเยอะๆเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสีดำเหรอสีดำก็น่าอยู่นะครับทุกคนเอามาด้วยก็ได้เอาแบบเป็นสโตกนะเป็นสโตกนะครับเป็นขอบๆดำๆนะเหมือนอันนี้นะครับขอบๆดำๆโอ้โหไก่นี่ก็โคตรเยอะนะตายกันเยอะมากทุกคนมันเบียดกันแบบเบียดกันตายโคตรเยอะนะเดี๋ยวผมให้ดูผมได้เนื้อไก่มากินฟรีๆโคตรเยอะนะครับแต่ว่าเราต้องเผาไง ดู โคตรเยอะนะครับแต่ว่าเราต้องเผาไงผมก็อาจจะทิ้งแหละเนาะเพราะเราขี้เกียจมาเผานะครับ อุ้ยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับทุกคนก็อันดับแรก ผมว่าเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับทุกคนอันนี้คือตรงกลางใช่ไหมโอ้มันดูดีมากเลยนี่ ก็ไก่ทำเป็นไม้ธรรมดาแล้วก็นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวไปเอาไม้เพิ่มด้วย ไม้ได้อยู่ไม้เราเยอะมากนะครับกล่องไม้ตรงไหนวะเดี๋ยวเอาไม้มาเพิ่มด้วยนะครับผมปึ๊บเอาไม้ออกให้หมดเลยโอเคเก็บไปนะครับเก็บไปปึ๊บมาโคตรจะพร้อมนะครับผมเอาปูมาเพิ่มด้วยสักนิดนึงโอเคโคตรจะพร้อมนะครับผมมาดูซิว่าวันนี้จะออกมาสวยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเดี๋ยวเอาไม้ออกมาก่อนไม้อันนี้นี่ปึ๊บเดี๋ยววางสองอันไปเลยปึ๊บ เราเริ่มจากการวางไม้ก่อนเลยแล้วกันอย่างแรกมาเราจะวางไงดีครับทุกคนผมกะว่าเราจะอาจจะขยับมาสักนิดนึงนะขยับมาข้างหน้านะครับ ปึ๊บ อันนี้เว้นมาเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมว่าผมกะจะไว้วางกล่องนะเป็นวางกล่องเก็บของนะครับใช่เวลาแบบอ้อยมันโตเราจะได้แบบมาเก็บปุ๊บนี่นะครับไม่ต้องไปไกลเอ้ยหรือว่าจะขยับมาจากตรงนี้ดีปึ๊บ ก็น่าจะได้นะครับตรงนี้ เก็บเดี๋ยวขอกราบแป๊บนึงตรงนี้ไม่ต้องอะไรมาก ตรงนี้ก็ปิดเป็นกำแพงประมาณนี้นะครับผมเดินมาตรงนี้ปึ๊บตรงนี้โอเคตรงใช่ไหมไปประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นเสาเดี๋ยว ทำเสาขึ้นมาสูงกันเลยอย่างแรกอ่ะประมาณนี้นะครับผมเสาปึ๊บประมาณนี้ นี่ก็ต่อขึ้นมา ก็ผมจะทำเป็นกำแพงแบบเขาเรียกยังไงอ่ะไอ้นี่ไปเลยนะครับเป็นกำแพงไม้ไปเลยเนาะไม่น่ามีอะไรนะครับอันนี้ปูกำแพงไม้ไปเลย ก็น่าใช้ไม้เยอะมากเก็บปูไปเลยนะครับผมไม่น่ามีปัญหานะพวกวงจรไฟก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมว่าเวลาเราว่างๆเราก็มา AFK นี่แหละเนาะผมว่าน่าจะได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บเองด้วย ก็ดีนะครับตรงนี้ ปูล้อมรอบไปเลยนะครับผมว่าน่าจะเยอะอยู่ละมั้งก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอวางแป๊บนึงนะสักครู่นะครับผมประมาณนี้หน้าตาฟาร์มนะครับเป็นไงตอนแรกผมกะว่าจะวาง hopper ตรงนี้ไงแต่ผมคิดไปคิดมามันเปลืองมากเลยนะครับเนี่ยวาง hopper แบบนี้แต่อีกชั้นหนึ่งผมว่าเราขุดเป็นตรงกลางแล้วก็ให้มันร่วงลงมาก็น่าจะได้เลยนะ ตอนแรกผมคิดแล้วอยู่รู้จะ hopper โคตรเปลืองนะบอกเลยถ้าเอา hopper เปลืองมากผมว่าเหล็กอาจจะมีหมดบ้านนะบอกเลย3ชั้นนะครับผมว่าแบบนี้ได้พอ hopper รอบเดียวแล้วก็จะทำกี่ชั้นก็ว่าไปนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็เวลามันเก็บเกี่ยวปุ๊บเห็นไหมมันก็จะร่วงมานะครับก็ถือว่าดีนะ คิดได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะครับโคตรเก่ง <laughs> ก็เอาไปทำตามกันได้นะครับทุกคน แล้วมันกระชอกอะไรมาขนาดนี้เนี่ยโอ้โหสองโคตรไกลผมกะว่าจะเอาสัญลักษณ์อ้อยไว้ตรงข้างหน้านะครับตรงข้างหน้าฟาร์มเลยนะ ใช่ตรงข้างหน้าฟาร์มผมจะไม่เอาข้างบนนะครับจะไม่เอาแบบวางไว้ข้างบนจะแบบติดไว้ตรงกำแพงอะไรประมาณนั้น โอเคไป เฮ้ย เราลืมอะไรหรือเปล่าเราลืมวางเสาครับทุกคนเดี๋ยววางเสาไว้ก่อนเฮ้ยตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วย อึ๊บโอเค ลืมวางใส่เอ้ยลืมวางเสาอ่ะทุกคนวางเสาก่อนเดี๋ยวเอาสูงสัก ประมาณนี้แล้วกันนะครับหลังคาผมจะเว้นโล่งไว้เลยนะไม่มีอะไรนะครับหลังคาผมเว้นโล่งไว้เลยโอ้มันก็มีนะมันก็มีค้างๆนิดนึงนะแต่ว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่นะเห็นนะ มีอันนึงก็กระโดดเก็บมาได้ไหม นิดนึงนะครับเห็นก็เก็บซะหน่อยนะจะได้ไม่เปลืองนะครับก็ส่วนนี่ติดมานิดนึงนะส่วนน้อยจริงๆส่วนน้อยมากครับทุกคนมี10อันมันเก็บมา10อันจะติดสักอันนึงนะผมว่า น้อยมากนะครับน้อยมากไม่ต้องไปคิดเยอะนะไม่ต้องไปหาวิธีแบบเฮ้ยจะทำไงให้มันร่วงหมดดีเพราะไม่จำเป็นนะครับ เห็นปะผมได้มานั่นเกือบกล่องหนึ่งแบบมันขนาดมีติดค้างนิดนึงนะมันยังมาขนาดนั้นเลยนะครับ โอ้ระหว่างที่เราทำมันก็เก็บเรื่อยๆนี่ทุกคนได้ยินเสียงปะชุบชุบชุบเรื่อยๆเลยนะผมว่าเราทำเสร็จเนี้ยน่าเต็มกล่องพอดี เต็มกล่องพอดีโอเคไม้เกือบหมดละเอาไม้เพิ่มนะครับผมก็อาจจะเฮ้ยเสียงอะไรวะก็อาจจะวางหีบนะที่ผมคิดไว้นะวางหีบเป็นชั้นๆป๊อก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 ไปเลยนะครับแล้วก็เวลาเราเข้าฟาร์มมาปุ๊บอาจจะมาเก็บนู่นเก็บนี่นะครับเก็บให้เขาเรียกไงให้แบบอ้อยมันอยู่ในแค่ในนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บอ้อยตรงนี้แล้วก็ไปใส่โกดังนู้นคือมันไกลนะผมว่าไกลมากเลยแหละไม่มีใครทำหรอกไกลมากแบบนี้แหละผมว่าดีละ มากำแพงเมื่อจะพูดไม่เสร็จสักทีโอ้โหเรียบร้อยเสร็จไปแถวหนึ่ง <laughs> โคตรนานเอาจนมืดนะผมเห็นคนอื่นเวลาเขาทำฟาร์มอัตโนมัติผมเห็นเขาแบบทำเล็กๆน้อยๆแบบน่ารักน่ารักนะครับแต่ เฮ้ยผมไม่เคยทำแบบน่ารักอะส่วนใหญ่ทำใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะมีเรือฟาร์มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับดูดิเรือฟาร์มใหญ่ๆนะไม่เคยมีน่ารักเลยนะผมนี่ก็ถือว่าดูดีนะครับเป็นสไตล์ของผมเองเนาะเห็นคนอื่นเขาจะทำแบบน่ารักจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มนะครับแต่ผลผลิตมันก็น้อยไงถ้าทำแบบอย่างนั้นนะ ทำเพื่ออะไรอ่ะเนาะไหนๆก็ทำก็ทำเยอะๆไปเลย บางคนแบบสไตล์เหมือนกันไงบางคนแบบชอบสร้างไงแต่ผมชอบแบบอะไรเยอะๆไง ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันอย่าเปรียบเทียบกันไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้มืดนะนี่ตรงนี้ เอาแล้วแหล่งรวม creeper นะผมว่า แหล่งรวม creeper ในฟาร์มโอ้แล้วก็เสร็จนะครับผม เป็นไงไหนลองดูบินรอบๆสิก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้เป็นแบบโอ้ โหพื้นที่ที่ผมถางไว้นี่คือแบบทำฟาร์มนี้ฟาร์มเดียวนี่ก็แทบกินหมดแล้วนะผมว่า โคตรใหญ่นะครับ โอ้ยถ้าผมหันหน้าไปทางนี้มันก็จะสวยมากนะแต่หันหน้าผิดทางไม่เป็นไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าพื้นตรงนี้ผมน่าจะเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นพื้น เปลี่ยนนิดนึงก็น่าจะดีนะครับเดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนด้วย ไปขุดนะครับขุดยาวๆตรงนี้ผมว่าหีบก็น่าจะเอาหีบเดียวได้แหละครับทุกคนเอาหีบเดียวแหละผมว่าถ้าเรามาขยันเก็บหน่อยก็ไม่น่าเต็มนะผมว่าใช่แบบ วันหนึ่งมาเก็บรอบหนึ่งก็ยังได้นะครับใช่วันหนึ่งผมมา AFK มันก็เต็มกล่องพอดีนะผมว่าใช่เพราะว่ามันจะได้แบบดูดีด้วยถ้าเรายิ่งทำกล่องเยอะมันต้องยิ่งลึกไปใช่ไหมผมว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับความคิดผมนะก็เอาแบบนี้แหละผมว่าดูดีละนี้ผมคิดไปแล้วนะครับว่าข้างหน้าผมน่าจะเอาเป็นกระจกนะ เพราะว่ารู้อะไรไหมครับถ้าไม่ถึงผมเอาเป็นกระจกถ้าเราเป็นไม้หมดคือแบบเราทำแบบสวยๆอ่ะมันก็ต้องดูนิดนึงไหมก็น่าจะเอากระจกแบบเป็นข้างหน้านะครับผมประมาณนี้แล้วก็ทำเป็นสัญลักษณ์แปะไว้เป็นโลโก้นะประมาณนี้ น่าได้นะครับ ให้ดูนิดนึงทำก็ดูนิดนึงนะ จะปิดทึบหมดเดี๋ยวไม่สวยถ้าปิดทึบหมดนี่มันเหมือนอะไรเลยนะเหมือนอะไรสักอย่างเลยนะดูไม่ดีนะครับแล้วเราก็จะทำการวางไม้ตรงนี้ วางไม้ตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็หีบอ่ะหีบผมกะว่าเราจะวางตรงนี้นะครับมีหีบพอดีเลยเดี๋ยวลองวางดูนะครับ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคน หีบอะเหรอ ผมว่านะเก็บอย่างนี้อย่างนี้ซ้อนๆกันนะครับอุ้ยไม่ใช่อย่างนี้ ครับ ผมจะซ้อนๆกันแบบเนี้ยเดี๋ยวนะปึ๊บโอเค ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บเฮ้ยเครื่องใจปึ๊บประมาณนี้โอเคพอดีเป๊ะนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเวลาเราเดินเก็บเราก็เดินมาแถวๆนี้นะเดินเข้ามาแล้วก็เปิดหีบอย่างนี้นะครับ ได้นะผมว่าน่าจะดูดีอยู่นะครับประมาณนี้ก็อาจจะเอาหีบถึงซักมาตรงนี้นะตรงนี้นะครับแล้วก็ทำสองข้างเหมือนกันเลยนะครับตรงนี้น่าได้อยู่นะผมว่าแต่ถ้าเราทำเต็มหมดมันก็ไม่สวยนะไม่สวยนะครับมันดูรกเกินไปเพราะว่าอ้อยเรามันก็คงไม่เยอะขนาดนั้นหรอกมั้งนะผมว่าน่าจะได้เอาไปใช้ก่อนถ้ามันเยอะขนาดนั้นน่าจะเอาไปแลกไปแล้วหมดจนหมดแล้วนะผมว่าจริงๆไม่น่าปล่อยให้มันเกินขนาดนั้นหรือไม่ก็เราถึงแค่อุ้ย เยอะมากนะครับทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12กล่องอ่ะโอ้ ประมาณ3วันนะ12กล่อง3วันนะ3วันเต็มถ้าเรามา AFK ทุกวันนะ ถือว่าช่วงนี้ก็น่าจะมา AFK ทุกวันแหละช่วงนี้นะแค่ช่วงนี้นะครับในอนาคตไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบปล่อยซึมอะไรอย่างนี้อาจจะขี้เกียจมา AFK เราอาจจะมีฟาร์มอื่นที่ดีกว่านี้ไงอุ้ยแต่ตอนนี้กระบองเพชรผมเยอะมากเลยนะแบบไม่ได้ดูนานแบบโอ้โหมาตั้ง 4-5 ชุดอุ้ยเยอะเยอะเยอะ 4-5 ชุดอะคือแบบเราทำทิ้งไว้ครับทุกคนเราไม่ต้องรีบใช้นะเราทำไว้ก่อนนะใช่เวลาเราบินไปบินมามันก็โตเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบนะครับ โอเค โอ้เก็บรัวๆไปดิครับจังหวะนี้1 2โอเคเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนประมาณนี้มาได้เวลาเอากระจกนะครับผมกระจกเดี๋ยวของพวกนี้ผมไปเก็บในตัวกันผมว่าไม้ไม่น่าได้ใช้แล้วนะ ไม่น่าได้ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บแป๊บนึงหมูตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับทุกคนก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับทุกคนผมขอความคิดเห็นนิดนึงนะครับก็ใครอยากให้เจ้าหมูตัวนี้มันชื่ออะไรก็ Comment มานะครับขอชื่อแบบปั้นๆเลยนะปั้นๆเลยนะเอาชื่ออะไรก็ได้เรา Comment มากันนะครับผมผมก็เอามาพิจารณาการจะทำนะเห็นมันอยู่นานเหลือเกินนะไอ้หมูตัวนี้ไม่ยอมไปสักทีนะครับ เฮ้ยอยู่โคตรนาน ไม่ไปสักทีเดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงจัดระเบียบนิดนึงครับทุกคน อันนี้ผมทิ้งไปเลยนะพวกนี้ผมไม่เก็บนะครับโอเคประมาณนี้เอากระจกออกมา เหลือๆหมดเลยแค่นี้ก็น่าจะโอเคละ ไปวางกันต่ออึ๊บโอเคเดี๋ยวผมจะวางสัก3ชั้นก่อนละกันครับทุกคน3ชั้นเดี๋ยวกล้าดูนะผมจะเอาโลโก้ให้มาตรงกลางนะครับ ต้องดูนะใช่ต้องดูนะครับเผื่อแบบบางทีทำออกมาแล้วมันไม่สวยไง มันผมอยากทำรอบเดียวแบบสวยๆไปเลยนะจนมาถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่มี PX Steel ทาสักทีครับทุกคนคิดว่าไง คิดว่ายังไงผมยังไม่ โอ้ไม่อยากจะพูด ยังไม่มีสักทีนะเล่นมาโคตรนานนะครับเดี๋ยวเวลาทุบกระจกกระจกก็หาย โอเคช่างมันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาปูกระจกประมาณนี้ละกันผมว่าน่าจะได้อยู่ แล้วประตูเราจะเอาตรงไหนในประตูผมว่าประตูนี้ เดี๋ยวต้องดูนะครับต้องดูลองไปดูแป๊บนึงโอเคประมาณนี้ผมว่าน่าจะได้นะครับกระจก ประตูแล้วก็อาจจะเอา ตรงกลางนะครับผม เดี๋ยว สูงไปไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ประตูเราไม่ต้องมีหรอกครับทุกคนเราโล่งๆอย่างนี้แหละมันไม่น่ามีอะไรหรอกไม่น่ามีปัญหาเลยนะประมาณนี้ ตรงกลางเปนะครับผมแล้วก็โลโก้อ้อยตรงนี้ไปเริ่มทำกันดีกว่าครับทุกคนไม่ต้องพูดเยอะ เอาอ้อยมากันเลยอย่างแรกเราต้องทำสีเข้มก่อนเลยละกันนะครับทุกคนเอามาชุดนึงเลยเต็มๆปึ๊บมามันถึงเวลาที่เราต้องทำแล้วสินะเดี๋ยวไปเอานั่งร้านแป๊บนึงครับทุกคนต้องออกแบบครับทุกคน อันนี้อาจจะปวดหัวตึบนิดนึงนั่งร้านผมไปไหนวะนี่โอเคได้มา24อันนะครับผมโอ้ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึง สะดวกสบายตรงนี้นี่แหละ เดี๋ยวตรงกลางเราต้องกาดีๆนิดนึงครับทุกคนตรงกลางมันคือตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเอาอ้อยออกมาก่อนเลยอันนี้อาจจะงมนิดนึงนะครับก็ โอ้ถ้าเราทำโลโก้อย่างนี้คือยากมากนะเรามองยากมากครับทุกคน เดี๋ยวลองดูกันละกันไม่ลองไม่รู้นะครับไอ้ตรงนี้คือตรงกลางใช่ไหมเราเริ่มจากการวางเลยละกัน ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เดี๋ยวเอาขึ้นมานะครับตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนี้ อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ก็1 2ขึ้น1 1 2นิดนึงโอเคประมาณนี้ โอ้บอกเลย งานหยาบนะครับ ไอ้สิอ้อยโอ้เดี๋ยวนะแป๊บนึง ดินมางี้เดี๋ยว ทำสี อ่อนประมาณนี้นะครับ ผมขอทำตรงนี้ก่อนไอ้ตรงนี้คือตรงนี้ใช่ไหมต้องขึ้นมาอย่างนี้เจึบ เจึบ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 โอเคขึ้นมาอีกสักทีสอง ทีก็ออกมาปึ๊บปึ๊บ โอ้ มันจะออกมาเป็นอ้อยไหมนี่ ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บตรงนี้คือตรงนี้ มาอีก เดี๋ยวมานี้ โอเคแล้วก็อย่างนี้นะครับผมปูมาเลย ไอ้ตรงนี้ก็ โอ้ยอ้อยอ่ะเฮ้ยมีความคึงมีความคึงตรงนี้เราก็ตรงนี้เราต้องลงมาอีกตรงนี้ติ๊บลงมานะครับผมเฮ้ยมีความคึงอยู่มีความคึงอยู่ ได้ ตอนนี้โอเคเราต้องไปเอามันน้อยลงน้อยอะไรอะไปเอาเอ้ย มันวางไงวะ เราต้องเอาย้อยลงมานิดนึงตรงนี้ ปึ๊บโอเคย้อยลงมานิดนึงตรงนี้ใช่ไหมพอมาถึงนี้ก็ลงมานิดนึงประมาณนี้ แล้วก็เราต้องลงมาที่ โอ้โห แล้วก็ ไอ้ตรงนี้คือตรงไหนวะครับทุกคนตรงนี้เราขึ้นมาตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวไปมองไกลๆแป๊บนึงมองไม่ออกจริงนะมองใกล้ๆคือแบบมองไม่ออกเลยนะ ไอ้ตรงนี้คือสุดตรงนี้เราต้องเข้าแล้วก็ขึ้นโอเคได้อยู่งงทุกคนงงไอ้โบ๊ททำอะไรวะเนี่ย งงเหมือนกันครับไม่ต่างกันงงไม่ต่างกันนะตอนนี้ต้องเราทำเสร็จนะถึงจะดูออกตรงนี้คือตรงนี้โอเคผมนึกออกละตรงนี้คือตรงนี้เราต้องทำการขึ้นมาแล้วก็เข้า เย็บ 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 เอ้ยได้นี่หว่า เฮ้ยเสร็จแล้วอะครับทุกคนไปได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผิดเพราะผิดพลาดเล็กน้อยเราต้องขึ้นอย่างนี้นิดนึงประมาณนี้นะครับเอาใหม่ ผิดตรงนี้ผิดตรงนี้ผิดเราต้องทุบนี้ออก ปึ๊บ อันนี้ออกเขียนมีกรรไกรไหมเอาไม่ได้กรรไกรมาเฮ้ยเอาไม่ได้เอามา ปึ๊บเอาออกตรงนี้โอเคตรงนี้เราต้องขึ้นมา จึ๊บ จึ๊บแล้วก็ต้องออกไปอีกสอง แล้วขึ้นแล้วก็ตีกลับมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วเราก็ต้องลงนะครับผมใช่ไหมลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้เสร็จแล้วทุกคนมาดูกัน ผลงานอ้อยเหรอนี่มันคืออ้อยเหรอ เดี๋ยวต้องลองใส่สีข้างในเอ้ยมีความคล้ายนะ เริ่มเข้าข้างตัวเองแล้วมีความคล้ายนะเดี๋ยวเอาสีมาเพิ่มผมว่าแบ่งสักครึ่งดีกว่า ประมาณนี้21ก็อาจจะปู นี่นิดนึงอันนี้คือเราได้กรอบแล้วนะผมว่า ก็ที่เหลือจะเป็นสีเขียวสีเขียวมันควรอยู่บนๆนะผมว่า เขียวมันควรอยู่ตรงข้างบนนี้เนาะน่าได้นะเฮ้ยได้อยู่เหมือนวะเหมือนเอ้ยต้องขึ้นมาอีกนิดนึง ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปครับทุกคนค่อยๆปรับเปลี่ยนตรงนี้ เฮ้ยใช่ไหมตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เราต้องขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณนี้ มีความเหมือนนะทูเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับทุกคนเดี๋ยวต้องลองปูสีเขียวก่อน อย่าเพิ่งให้คะแนนอย่าเพิ่งให้คะแนนดูให้จบก่อนดูให้จบก่อนเฮ้ยมันก็นิดนึงนะมันก็นิดนึงนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมว่ามันหนาไป ส่วนตัวผมว่ามันหนาไปไอ้เจ้าสีเขียวเข้มนี่ นิดเดียวก็พอนะผมว่าโอเคประมาณนี้ เพราะว่าสีเขียวอ่อนนี่ไม่พอด้วยมันนี่ผมว่าแล้วน่าจะเผื่อไว้ นะครับสีเขียวเข้มหมดเลย กะแล้ว โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเอาสีเขียวเพิ่มแป๊บนึงครับทุกคนเป็นไงวะ คือแบบสีเรามันไม่ค่อยเยอะไงเดี๋ยวตรงนี้เราต้องขุดนะนี่ผมว่า ข้างในเราควรเอาเป็นสีนี้ดีกว่า ข้างในนะเราควรเอาเป็นสีเขียวอ่อนให้หมดเลยดีกว่าสีเขียวเข้มเอาเป็นแค่ stroke พอนะก็อาจจะงงนะ stroke คืออะไร stroke คือเส้นรอบนอกนะครับใช่ เส้นรอบนอกนี่แหละครับทุกคนก่อนที่มันจะสวยเราต้องลองทำผิดทำถูกนะ ตรงนี้แก้ตรงนี้แก้ กดตรงนี้ออกเย็บตรงนี้ออกด้วยตรงนี้ออก โอเคตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย เย็บเอาให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาเหลือแค่รอบนอกพอนะ นี่ก็ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ไปเอาสีเขียวอ่อนด้วยนะสีเขียวอ่อนก็โอ้ต้องเอาสีเขียวมาเผานะครับซึ่ง ไม่ได้เผาเลยอุ้ย อ๋อผม AFK ทิ้งไว้ผมลืมผมตกใจเลยไม่รู้ผม AFK อ้อยไงมันเลยแบบได้นี่ด้วยเขาได้ผลพลอยได้นะครับ ผลพลอยได้นะเดี๋ยวเอามาเผาแป๊บนึง มาเลยกูดังว่าจะมาเผาโอเคผมขอเผาทิ้งไว้ก่อนนะครับผมเผาทิ้งไว้ก่อนพอไหม โอเคถ่านเตรียมเอาถ่าน โอเคไปเดี๋ยวเราไปทำกันต่อครับทุกคนเอากรรไกรมาด้วย กรรไกรโอเคจะได้ขุดง่ายๆหน่อยขนแกะขุดง่ายๆหน่อยไปได้อยู่นะถ้าเราเอาเหลือแค่รอบนอกผมว่าก็สวยนะก็โอเคนะครับเยี่ยมนะครับผมโคตรจะ very good เลยตอนนี้สวยจัดนะบอกเลย ตรงนี้ขุดออกตรงนี้ขุดออกน่าได้หมดแล้วมั้งตรงนี้เรียบร้อยเส้นเดียวเป็นเส้นเดียวหมดละ โอเคครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะไปเดี๋ยวทุบนั่งร้านนี้ออกโอ้ทุบยากเหลือเกิน โอ้พอ โอเคเรียบร้อยครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอมันเผานะครับระหว่างนี้น่าจะเผานานนะน่าจะเผานานอยู่นะครับ เราต้องเอาผงกระดูกมาด้วยเอาบนมิวนะครับเป็นสีขาวโอเค ไป โอ้เกือบตายอะไรอยู่เนี่ยมันเป็นล่วงอะไรขนาดนั้นมันอะไหนดูเหล็กสีโอเคได้อยู่ เอาบนมิวนิดนึงเอามานิดเดียวพอนะครับเอามานิดเดียวพอ ครึ่งหนึ่งทาเป็นสีขาว ปึ๊บโอเค แล้วก็สีขาวมาผสมกับสีเขียว สีเขียวแน่เผาเสร็จแล้วปึ๊บขอสักชุดหนึ่งนะชุดหนึ่งผมว่าน่าได้ละ10 อันเหรอ น้อยไปไหม10 อัน20 อัน ปึ๊บเอามาผสมกับสีขาว ไม่พอนะครับผมว่าไม่พอเดี๋ยวทำไมเราไม่แบ่งวะผมงงเหมือนกันนะเฮ้ยไม่ใช่ทำไมเราไม่แบ่งไอ้นี่ โอเคนอนนะครับทุกคน ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเดี๋ยววางกระจกรอบๆให้เสร็จนะแล้วก็น่าจะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับคลิปนี้เฮ้ยผมว่าน่าจะพอแล้วนี่น่าจะพอแล้วผมว่า เอาว่าอ้อยของเราเสร็จแล้วทุกคนอนุสรณ์อ้อยผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างที่ดีนะครับอาจจะมือใหม่จริงๆนะสร้างไม่ค่อย โอ้ขาดนิดเดียวเฮ้ยมันได้ไหม ถ้ามันได้จะดีไม่ได้นะครับ อะไรวะโอ้นิดเดียวขาดอีก2 อัน2 อันจริงๆนะดู ตรงนี้ขุดออกขาดอีก4ขาดอีก4จะขุดตรงนี้ออกเดี๋ยวขุดออกแป๊บนึง ฟื้บินมาตรงนี้ โอเคกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านเลยโอเคอันสุดท้ายนะครับทุกคนไม่ใช่อันสุดท้ายอันนี้เดี๋ยวขุดออกขอยืมหน่อยละกันปึ๊บปึ๊บ ก็วางข้างบนตรงนู้นเดี๋ยวเขาใส่แป๊บนึง จึ๊บ จึ๊บไปไปวางปึ๊บจึ๊บโอเคเรียบร้อยครับทุกคนขุดออกขุดออกแล้วก็ขุดออก เอื้อมา ขุดนั่งร้านออกครับทุกคน เฮ้ยมันก็ไม่แย่มันสวยนะสวยนะสวยมากสวยมากไม่ได้อวยนะแต่สวยจริงนะครับฮึบ สวยแหละ หน้าสวยแหละสวยแล้วครับทุกคนสวยสวยสวย สวยอยู่สวยอยู่มันอารมณ์เหมือนผักกาดหรือว่า มันใช่อ้อยไหมอ่ะทุกคนผมว่านะครับทุกคนเราควรเติมเส้นกลางเว้ยใช่เราควรเติมเส้นกลางตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยติ๊กติ๊กติ๊กนิดนึงนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึงตรงนี้ละกันโอเคไม่ต้องพูดเยอะนะครับก็ทำเลยละกันนะมาบินอีกรอบนึงครับทุกคน ฮึบ มันก็ มีความนิดนึงนะ นิดนึงนะผมว่า แต่ผมว่ายังไม่ค่อยพอใจผมเท่าไหร่วะเดี๋ยวแก เอาเหมือนเดิมแล้วผมว่าเหมือนเดิมสวยกว่านะ เดี๋ยวไอ้นี่เราเยอะใช่ไหมผมว่าเราควรทำให้มันหนาๆนิดนึงนะเส้นรู้สึกมันจะบางเหลือเกินนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคทำเส้นหนาๆนิดนึง ปึ๊บ วางขึ้นมาสักตรงนี้ตรงนี้ขุดออก โอ้ข้างบนนี้ขุดออกขุดออกขุดออกโอ้ยขุดไม่ถึง ตัวมันก็สั้นนิดเกินขุดออกนี้โอเควางอันนี้สีเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้สีนี้ วางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อาจจะตรงนี้นิดนึงเอ้ยตรงนี้แหละผมว่าได้ละประมาณนี้เอ้ยตรงนี้นิดนึงหนาๆ แล้ว ก็ตรงนี้ตรงนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บดูสิผมอยากแบบปุ๊บแล้วแบบว้าวเลยอะไรประมาณนี้แบบเฮ้ยใช่เลยที่มันอ้อยนี่ว่ะอะไรประมาณนี้แต่มันไม่ใช่มันอะไรวะนี่ มารอบนี้แหละ จงว้าวเลยแล้วจริง เฮ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะ เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมขอตรงนี้นิดนึง คนดูเริ่มปวดหัวละ อะไรวะผมขอตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้โอเค โอเคประมาณนี้ เสร็จนะครับทุกคนอ้อยที่โคตรจะเหมือนหรือเปล่าเหมือนไหมครับ โอ้มันคงเหมือนเป๊ะไม่ได้แล้วครับทุกคนเพราะสีมันแบบมันต้องเป็นสีที่แบบเฉดจางกว่านี้ถึงจะตกแต่งได้นะจางกว่านี้แต่มันไม่มีแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนประมาณนี้ถ้าเราอยากมีมันต้องใช้เป็นบล็อกอย่างอื่นไงแต่ผมมีแค่ขนแกะครับทุกคนก็เอาไว้ก่อนละกันนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราวางกระจกเพิ่มก็น่าจะเป็นอันเกือบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกระจกอันนี้วางให้เต็มเลย สูงเยอะนี่แต่ถ้าเราทำฟาร์มสูงขึ้นไปอีกสักผมว่าอีกสัก3ชั้นนี้กำลังดูดีเลยนะ อารมณ์เหมือนโลโก้อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ อ่ะผมถามทุกคนจริงๆนะครับว่ามันเหมือนอ้อยหรือว่ามันเหมือนผักกาดอ่ะลองคอมเมนต์มานะครับเหมือนจริงเหมือนจริง เหมือนจริงครับทุกคนเหมือนผักเลยอะผักอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่อ้อยอะ โอ้โห แข่งคอ จะวางกระจกไปเดี๋ยวเอาสูตรแค่ตรงนี้พอนะครับโอ้เดี๋ยวผมทำกระจกมาสูงขนาดนี้เลยเหรอ ไหนๆก็สูงแล้วทุกคนไม่เป็นไรหรอก โอ้ยผมต่อไปต่อมาไปสูงเท่าโลโก้เฉยเลย ได้อยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาสูงๆเลยก็ได้อุ้ยโคตรได้ครับทุกคนโคตรสวยอะ แต่ผมว่าถ้ามันนูนขึ้นมากว่านี้ก็น่าจะดีแล้วแต่ไม่ทันแล้วครับผมทำไปแล้วไม่ทันละผู้ช้าไปนะครับแต่ถ้ามันนูนกว่านี้ก็ถือว่าดีนะผมว่าก็สวยนะครับ ดูแบบนูนมากระจกอีกสักนิดนึงอ่ะ ครับทุกคน ว่าเดี๋ยว ไม่ได้ พูดปุ๊บก็อยากทำเลยนะเดี๋ยวผมว่ามันจะเป็นการแบบเปลืองเวลานะครับเดี๋ยว ขอวางกระจกให้เสร็จก่อนอันดับแรกนะครับเดี๋ยวค่อยๆทำโอเคเลยแล้วก็เสร็จนะครับผมมาอุ๊ย ลืมบินประมาณนี้ครับทุกคน ได้นะได้อยู่นะครับได้อยู่เลยเดี๋ยวเรามีอันนี้ ประมาณนี้ มาครับทุกคนเพื่อเป็นการแบบไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เราแก้ไขเสร็จนี่นะแก้ไขเสร็จแล้วผมจะทำนูนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็มันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนนูนก็อย่างเงี้ย นี่นะครับนูนขึ้นมานิดนึงแล้วก็ข้างในก็ทุบออกแล้วก็วางเป็นกระจกเต็มให้เต็มนะครับประมาณนี้เดี๋ยวแปะไว้พร้อมนะครับผมว่าสีที่เราต้องใช้เยอะก็ น่าเป็นสีนี้แหละสีเขียวอ่อนนะครับไป เอาว่ะเอาว่ะตามนี้ว่ะไม่แย่นะครับไม่แย่โอเคในที่สุดก็เสร็จนะครับผม ยิ้มเลยนะ ยิ้มเลยนะครับผมเหมือนที่ผมคิดเป๊ะๆเลยก็นูนขึ้นมา1ชั้นนะครับประมาณนี้ โอ้โห ดูดีนะครับดูดีมากเลย มากจริงๆ โอ้ ตบมือครับทุกคนตบมือตบมืออย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมก็ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะครับเหลือสุดท้ายแล้วนะคลิปนี้ สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะทำการ ไม้ออกมาปุ๊บ เอาไม้ออกมาเรามีหีบเหลือไหมเดี๋ยวผมจะวางหีบนะครับจะทำการวางหีบให้เยอะๆเลยนะ ปึ๊บโอเค หีบไม่มีนะครับหีบหมดแล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ครับหีบเพิ่มสุดท้ายแล้วใกล้เสร็จแล้วทุกคน อีกใจเดียวเท่านั้นฟาร์มเราจะได้แบบ สมบูรณ์นะไหนก็ทำเร็วนะครับให้เสร็จสมบูรณ์ไปเลย มาที่เดิมตรงนี้ ผมก็จะทำเป็นประตูโล่งๆนะครับผมเป็นซุ้มเหมือน ผมว่ามันโล่งไปไหม นั่นนะดิคุณคิดว่ามันโล่งไปไหม มีโล่งไปด้วยวะเดี๋ยวเราจะแบบทำเป็นเหมือน texture อะไรสักอย่างนะทำเป็นไม้รอบๆนะครับผมว่า อาจจะดูดีกว่านี้นิดนึงนะ ลองทำดูเดี๋ยวเป็นไม้นะครับทำเป็นซุ้ม โอเคเดี๋ยวเอาไม้มานิดนึงบินไปบินมาอย่างนี้นะมีปีกนี่คือแบบ คิดจะบินก็บินนะเขี่ยมานิดนึงแล้วก็ จึ๊บประมาณนี้ ใช้ไม่เยอะหรอกครับทุกคนแต่ว่าผมพาเอาไว้ก่อนเพื่อใช้แค่นี้ด้วยมั้งนี่ ทำเป็นไม้นี่นะครับเดี๋ยว ก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เย็บแล้วก็อย่างนี้ เป็นซุ้มประตูนะครับผมประมาณนี้ก็ได้นะก็สวยดีนะ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ไฟอ่ะนิดนึงก็ได้นะครับนิดนึง แต่งเพื่อความไม่มืดนะครับแม่แมวสวยงามเอาไม่มืด เอาให้ไม่มืดก็โอเคละ อันนี้ เยอะแยะได้อยู่เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวเพราะว่าผมจะ AFK ต่ออีกนะครับ AFK ต่อยาวๆนะผมบอกเลย ก็หรือว่าตรงนี้เราจะเว้นไว้แบบนี้ดีครับทุกคนมันก็ดีนะผมว่า ลองดู มาอย่างนี้แล้วก็เว้นตรงขีดแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็วางให้กล่องไว้ทั่วๆเลยอ่ะ มันจะดูรกไปไหม ความคิดส่วนตัวคือมันได้เยอะนะแต่ว่าผมไม่รู้มันจะรกไปหรือเปล่าเฮ้ยจะพอปะนี่อ่านอู้พอดีเป๊ะเลยครับทุกคนโอ้โคตรจะเวอร์โอเคประมาณนี้ โอ้ย ดูความยิ้มยิ้มแบบภูมิใจนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนประมาณนี้ฟาร์มอ้อยนะครับก็ มันยังไม่ 100% นะทุกคนเพราะว่าผมต้องทำเพิ่มอีกสัก3-4 ชั้นน่าจะโอเคนะผมว่าให้มีหลังคาปิดให้สวยเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ นี่ได้นะครับดูดีใช้ได้เลย ยกนิ้วให้เลยนะประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าปิดคลิปตรงนี้เลยก็ได้นะครับทุกคนนี่ เอาไม่เห็นโลโก้ดิ ประมาณนี้ละกันนะครับทุกสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมครับเจอกันคลิปหน้านะผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อก็ Comment มากันได้เลยนะครับผมโอเคไปแล้วผม